ร่วมย้อนตำนานสงกรานต์แห่งล้านนาในอดีตกับงานประเพณีสงกรานต์ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ สัมผัสขบวนแห่และสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ชมวัฒนธรรมขนทรายเข้าวัด แห่ไม้ค้ำโพ รวมสาดน้ำฉลองเทศกาลสงกรานต์ตามแบบวิถีไทยทั่วเมืองเชียงใหม่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เต็มอิ่มกับงานสลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองที่ข่วงนครจังหวัดลำปาง ตื่นตาตื่นใจกับประเพณีโบราณ ตักน้ำจากสลุงหลวงเทสู่รางริน สรงน้ำพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวง ที่อัญเชิญมาให้ประชาชนสรงน้ำเฉพาะวันขึ้นปีใหม่ไทย ชมการแข่งขันแกงฮังเลยักษ์ อาหารประจำถิ่นเอกลักษณ์สำคัญของชาวลำปาง เก้าถึงสิบสาม เมษายน มาร่วมเติมเต็มประสบการณ์ความสนุกเที่ยวงานสงกรานต์ได้บุญ กับงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ภาคเหนือ
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 